โอเคพอกูบอกว่าคนจีนมามึงเล่นเพลงจีนเลยเนี่ย เฮ้ยไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวไปเดี๋ยวมัน shot feel เมื่อกี้มึงกูไปทุกประเทศเมื่อกี้กูเล่นไปรถแห่อีสานแล้ว เอาก็คุณไม่อยู่ไงคุณไปฉี่ขออีกรอบเมื่อกี้ผมร้องเพลง เพลงอินเตอร์เพลง Bad Guy บักคนซั่ว แล้วเพลง Thank you เดอร์เสนอครับบอกครับ เมื่อกี้เล่นเพลงขอบเจเดอร์ไปแล้วเล่นไปแล้วนะครับผม แม่ฮะ ปลื้มใจจังใจฮะเดี๋ยวเรื่องอ่าโอเคเอางี้ถ้าผมว่าผม ร้องเพลงอะไร
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
และนี่คือชาติจอมสามของแสนผู้นั่งของสามทุกนี้ทุกเพลงแวววามกูสั่งไม่ชาติจองละ ไหนแม่ต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูเดียวกูคงไม่อยากเหมือนกันนี่คือชาติจองสิเพื่อนเพื่อนละกูรถแรงจัดแม่ติ๊กก็จัดแต่ผมไม่ขัดนะคุณแม่
ตรงนี้โต้ตอบได้
จัดผมจัดแต่ผมจัดจัดสวยจังนะอีสัตว์ ไม่ใช่นะเราไม่ได้มาอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ่ะชุบมันไม่ต้องสาบพวกอะไรกันนะให้กูได้ยินนะแล้วนี่คือเสียงเด็กวัดซึ่งผมเราเป็นเด็กฉันก็แค่ธรรมดาพวกมึงไม่เก่งนะแต่ไม่รู้จะแพ้อีกี้มันไปสไปไปกับผู้บ่อยผู้ฟังเกินนะอีที่ชอบไปสมัยมึงชื่ออะไรนะ พลอยอีพลอยมันเป็นได้ มันไม่เรียนตำรวจตื่นแต่งหน้าแต่งตาหลังเรือเอา มันต้องมาก่อนเราไม่ต้องหยุดผมหรอกเพราะผมมาตัวดีเวลเข้ามาทูแอนออนลี่แต่ถ้าเราอยู่กับพี่ ถ้าอยากได้แบบนี้อยากได้พวกข่าวแบบนี้อยากได้ปักแดงแบบนี้อยากได้ทุกครั้งที่ชอบแบบนี้ที่จะสับพอใจแหละจะไม่ใช่ที่จะเป็นแฟน ที่จะสับพอใจแหละจะไม่ใช่ฟังฟังยังได้ทำฟังเราใช่ไหมแล้วบางทีพวกไปเดี๋ยวจะแต่ฟังเนี่ยเป็นแค่อะไรที่มันถูกเลยเรื่องไอ้ยังแม่เพื่อนเพื่อนนะกูรถแรงสัตว์จะจัดแบบ เพื่อนของที่ก็มาแรงจัดคนตั้งกระจัดคนตั้งกระจัดสวยเป็นแฟนอีสัตว์ยังไงอีพลอยมาเป็นสกอยแม่กับผู้ปล่อยผู้ปล่อยเอออีพลอยมาไปสกอยแม่กับผู้ปล่อยส่วนไหนเออไอ้กับมันต้องมีตัวอย่างเป็นสติไปเปิดแอบมองได้อยู่พี่ตั้งหัวเราไม่ซ้อน
Double kill. Triple kill.
ไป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  ไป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 ยังไง เขาด่ามึงไม่สู้เขาบ้างอะ ภาษาอายุพันตาละน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิดน้องอายุ30ละ30ทำไมยังสวยยังตึงตึงตังละน้องเอ้ยข้าวจางละข้าวดังมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาบวยยังมองตามเรา ขอใครจะชื่อว่าแม่บุญมาอยู่บ้างแล้ว30ปีเจ๊ ยน่าเจ้าจะเป็นอาเทศ พี่แม่บอกเราจะตังละน้องเอ้ยมามันละเอามา30ขอแก้มสองหยิบละ30ทำไมยังสวย
Quadra kill.
สาวใครจะเชื่อว่าแฟนเชื่ออายุมากแล้ว30ยังแถวต้องแถวจะจนนาทีพี่แม่บอกเราแล้วตังละน้องเอ้ยมามันละเอามาตอน30ขอแต่แก้มสองหยิบละ30ทำไมยังสวย40ทำไมยังสวย30ทำไมยังสวย20ทำไมยังสวย เธอเมื่อไรเราใจมันวิวเด็ดดาวแม่เปลี่ยนจนที่นู้นเธอน่ารักที่ฉันเห็นไม่คิดไม่ฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน ตามว่าเธอจะมาพอใจ แต่มองไม่เจอเลยช่างเปลี่ยนไม่นอนเธอวิ่งว่าไปทุกอย่างก็ชัดสับสนแต่ต้องทำตัวยังไง แล้วก็ไม่กล้าจริงๆอ่ะไม่กล้าจริงทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันก็ไม่กล้าจริงๆแต่ต้องทำท่าอย่างไรจะพูดอะไร ได้ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมาต่อฉันกูไกลกว่าไปช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำ
Dominating.
ไม่อยากจะทอดสะพานแต่รอนานๆก็ไม่ไหวนะเจอกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มองทีล่ะวันนี้ ทำไมไม่จ้าจะถึงแม้จะเจ็บทำไมไม่เริ่มสักทีล่ะจ๊ะ เอาละเริ่มแล้วโอ้ยแล้วหวานนะตรงนี้ ฉันก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอที่ก็ไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังเฮ้ยแหวนจริงปะเนี่ย ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมาตกฉันกูไกลกว่าไปมาช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมาตกตกลงหัว นี่คือที่ร้อนๆหัวใจไม่นอนสักที อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งดูไม่ดี อาจมีสักคืนที่ใจ ได้ไฟร้อนร้อนทุกอารมณ์ไปบนทุกคนก็ดูร้อน จะไปกันที่
Unstoppable! Rampage!
จะเป็นแม่มดตัวก็เล็กก็น้อยก็ใจมาโตก็ใจมาเป็นจะมีกระชามีเท้าก็เสกไปถ้าเจอปัจจัยก็เสก ตัวเหลือจะวุ่นจะวายปวดตัวกลัวก็ให้จะมีมหาเล็กจะเป็นลาบอกแล้วแต่ยังจะทำเฉยระวังตัวเลยจะคืนนึกว่าไปแก้ใจมาใจจะทำให้เธอปั่นป่วนจะตามไม่หัวใจเธอแน่นอนจะตามไม่ต้องไปเธอไม่เคยหยุดหย่อนเธอต้องเจอกันหมดนี้ มาโอ้มันจะตึงมันจะตึงมันจะตึงโอ้มันจะตึงมันจะตึงมันจะตึงโอ้มันจะตึงมันจะตึงมันจะตึงโอ้ มันจะตึงมันจะตึงมันจะตึงเฮียโอ้มันจะตึงมันจะตึงมันจะตึงโอ้มันจะตึงมันจะตึงมันจะตึงโอ้ มุอีมุอีปาลีปาลีเปล่ารักตาโอละตันนกก็ละโตก็อีเมล่ะมุอีมุอีปาลีปาลีเปล่ารักตาโอละตันนกก็ละโตก็อีเมล่ะ สุดท้ายละ
Killing spree!
โอ้ยถึงอยากจะเธอซึ้งใจโอ้ฉันก็จะตายแต่เธอไม่เลี้ยวแลแต่ในว่ารักมันทำไมไม่ ก็เลยอยากเจอกันขึ้นมาอยากจ้อง
Killing spree!
คุยกันเปิดเปิดเจอเธอมาที่ไหนมาโอเคนะ เจอกันสักแป๊บหนึ่งอะโอ้ยคิดจังเลยเจอกันมาโอเค เอามาแล้วแม่รู้หรือว่าเราไม่อยากเจอ อยากจ้องตาเธออยากให้เธอได้คุยกันเปิดเปิดที่เชิญเข้ามาจะดีไหม ชอบที่อยู่เฉยๆไม่กันหรอก คิดถึงจังเลยไม่เจอกันนานโอเคนะจ๊ะนะจ๊ะมาหากัน โอเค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 
Killing spree.
มาหากันรู้หรือเปล่าคนที่เขาไม่อยากเจอ
Killing spree.
เดี๋ยวอ๋อ วันนี้เราว่าทุกครั้งเราขอเพลงแบบว่าแบบ contrast กันมากแต่ว่าเราก็พยายามร้องไห้อย่าเพลงนี้ จนไม่เห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บฉีกบ่มีบางเย็บหัวใจไม่ให้เจ้าเว้าก็เว้าว่าได้จนมาพอจังเจ็บมาถึงตีนทั้งมกเอามาทีมาคิดว่าเขาสีคำพรอ่อนพอในหยดน้ำตาเขาหอดว่าหัวซายอม
Team Wipeout.
มึงพะกันเขายังหักมึงบ่
Killing spree.
เป็นไร จนมาเจอกับตาจนพาหัวใจไปเจ็บฉีกไม่มีใครรับเย็บหัวใจไว้ให้เขา แล้วเรา อะไรนะตามมาพูด พูดก็พูดไม่ได้เจอมาใจจังอะไรอันนี้คำนี้อะไรเนี่ย อะไรเจ็บปานถึกตีนถัง เจ็บเหมือนโดนตีนถีบจริงป่ะเฮ้ย อุกอ่างปานผีบ้าอุกอ่าง อุกอ่าง อุกอ่างคืออะไรอุกอ่าง มันแน่นอกแน่นอกเหมือนผีบ้า คิดว่าเขาสี่คำพรเอาละคิดว่าเขาจะคำพรคืออะไร คำพรคืออะไรเอาละมึงอะไรเนี่ยคำพรคืออะไร คำพร เพื่อ คำเพื่อ
Killing spree.
เขา น้ำตาเขามาบอกตาเขาไม่สนใจเง่าหน้าแม้แต่น้อยก็คือเขาไม่สนใจหน้าตา แม้แต่นิดหน่อยเฮ้ย ยามใดภาษีซ่องซอดเอาละ อะไรนะ ยามไหนภาษีซ่องซอดเขาหอดผมแค่สักหน่อยใช้สมอง รู้ไหมครับเริ่มอ่ะ ขอขอบคุณสำหรับเครื่องดื่ม ช้างไม่ให้ไม่ได้ให้สปอนเซอร์กูนะครับพูดนะครับผมเราอยากเสียเงินซื้อเหมือนเดิมถ้าเขาให้ช้างฟรีกูจะพูด อะไรนะเฮ้ยเราไม่ต้องพูดเครื่องดื่มสีเขียวสัตว์ใหญ่มีงามีหูมีตามีหางยาว อันนี้เครื่องดื่มจากโต๊ะไหนครับผมเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเล่นแล้วมีเซอร์ไพรส์เขาบอกว่าอันเนี้ยให้มือเบสกินคนเดียว จริงๆผมอยากช่วยน้องกินแต่ว่าเขาสั่งกำชับมาว่าให้มือเบสกินคนเดียวผมเลย
Killing spree. Team Wipeout.
ขอบคุณครับ ขอบคุณให้น้องมือเบสผมด้วยนะครับขอบคุณภาษากลางคือขอบคุณครับ ขอบคุณสายสาย
Killing spree.
ขอบใจหลายๆขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาสู่ถ้าเป็นภาคใต้ขอบคุณภาษาใต้คืออะไรครับ ภาษาใต้ขอบคุณคืออะไรครับ อะไรนะ ขอบคุณนะเอาใต้
Wipe out. Wipe out. Wipe out.
เมื่อกี้พูดอะไรนะภาษาญี่ปุ่นเขาเป็นคนจีนเจ๊อาบอกชื่อ
Wipe out.
ที่ได้รู้จักกับเขาใช่แล้วก็บอกชื่อเสร็จไปว่าหัวชื่อ ใช่ใช่ใช่เอาละวันนี้ภาษาจีนวรรณคำไม่มีอ่ะเดี๋ยวมาสนุกกันต่อดีกว่า ละพอ ระเบิดผ้าม่านกังผ้าม่านกังสาวหมอลำมวน
Killing spree. Killing spree.
ย่อทิ้งความทุกข์ความโศกออกไปย่อมาย่อมาความโศกทิ้งไปไฟบอกอากาศหัวอย่าใส่ใจแฟนคนเดียวบอกตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด็กใส่หมอลำ เขาได้ยินเสียงปวดว่ามาเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนบ่เคยเปลี่ยนใจ แกสาวเบิกหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่แสนผู้สาวสารสัตว์อาจจะว่าเพื่อนเพื่อนยังไงยอดที่คนไทยงองไอ้ไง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 งอง เพื่อนที่พอบอกอ่ะเพื่อนเลยพอบอกอ่ะมันสองอย่าง
Wipe out.
และที่เขาบอกว่าถ้าร้องได้เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเต้นบนลำโพงนะครับผมร้องได้